สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำซีรีส์มานำเสนอนะครับ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อว่า The Falcon and the Winter Soldier เป็นซีรีส์ในปี 2021 ตอนที่ 2 สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ จอห์น วอลเกอร์ นายทหารของอเมริกา ได้รับการแต่งตั้งเป็นกัปตันอเมริกาคนใหม่ วันนี้เพื่อนๆของวอลเกอร์ต่างมาให้กำลังใจในการเปิดตัวของเขา ซึ่งทางการจัดงานใหญ่ในการเปิดตัวให้กับเขา วอลเกอร์ถูกสัมภาษณ์ว่าคิดยังไงกับสตีฟโรเจอร์ วอลเกอร์ตอบว่าเขามีสตีฟโรเจอร์เป็นตัวอย่าง และจะพยายามทำตัวเองให้ดีกว่านั้นให้ได้ ระหว่างที่มีการถ่ายทอดสดนั้น บักกี้นั่งดูด้วยความเซ็ง เขาจึงไปพบกับแซม ซึ่งก็คือแฟลคอน บักกี้ถามว่าทำไมมอบโล่กัปตันอเมริกาให้ทางการ เพราะสตีฟโรเจอร์ไว้ใจนายมาก แซมตอบว่าตอนนี้เรื่องนั้นเขาไม่สนใจอะไร เพราะมีเรื่องใหญ่กว่านั้น บักกี้ถามว่าเรื่องอะไร แซมจึงให้ดูรูปชายใส่หน้ากาก และบอกว่า คนพวกนี้คือผู้ก่อการร้ายในนาม Flag Smasher ที่ก่อการร้ายไปทั่วยุโรป ซึ่งเขาได้เบาะแสว่าคนพวกนี้อยู่นอกกรุงมิวนิก บักกี้จึงตามไปด้วย บนเครื่องบินลำเลียง บักกี้ถามแซมว่ามีแผนการอะไรไหม แซมเงียบไม่ยอมตอบ แล้วก็โดดลงจากเครื่องบินไป บักกี้จึงกระโดดตาม และเมื่อบักกี้กระโดดถึงพื้น เขาถูกโดรนของแซมพบเข้า แซมจึงบอกให้ไปตามทางที่บอก ทั้งสองจึงได้เจอกันในตึกร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งภายในนั้นมีคนที่ดูเหมือนแข็งแรงมากกำลังยกของบางอย่าง ซึ่งมีทั้งหมดหลายคน บักกี้จะเข้าไปจัดการ แต่แซมห้ามไว้ก่อน เพราะอยากรู้ว่าพวกนี้จะไปที่ไหนต่อ และเมื่อผู้ก่อการร้ายขับรถออกไป แซมสแกนภายในรถพบว่ามีตัวประกันอยู่ ทั้งสองจึงไปช่วยเหลือตัวประกัน ปรากฏว่าตัวประกันคือพวกผู้ก่อการร้าย พวกผู้ก่อการร้ายจึงต่อสู้กับแซมและบักกี้ ทั้งสองไม่สามารถต่อสู้กับผู้ก่อการร้ายได้ เพราะแข็งแกร่งมาก ทันใดนั้น วอลเกอร์และเลมา คู่หูของวอลเกอร์ปรากฏตัวขึ้น เข้าช่วยเหลือแซมและบักกี้ การต่อสู้ของทั้งสี่และผู้ก่อการร้ายเป็นไปอย่างดุเดือด แต่ผู้ก่อการร้ายแข็งแกร่ง เหมือนเป็น super soldier ทำให้ทั้งสี่ถูกจัดการ ผู้ก่อการร้ายจึงหนีได้ในที่สุด เมื่อผู้ก่อการร้ายถึงที่กบดาน ทั้งหมดจึงพูดปลุกใจกันและกัน เพื่อเป้าหมายบางอย่าง หลังจากทั้งสี่ต่อสู้กับผู้ก่อการร้ายไม่ได้ แซมกำลังเดินอยู่บนถนนกับบักกี้ ทันใดนั้น วอลเกอร์และเลมาจึงมารับทั้งสอง ทั้งสี่จึงได้นั่งคุยกัน แซมและบักกี้ไม่พอใจมากที่วอลเกอร์มาเป็นกัปตันอเมริกาแบบนี้ วอลเกอร์พยายามหาเหตุผลมาอธิบายทั้งสอง แต่สุดท้ายแซมและบักกี้ไม่พอใจจึงลงจากรถไป หลังจากนั้นบักกี้จึงนำแซมไปพบกับชายแก่คนหนึ่งที่แหล่งเสื่อมโทรม เมื่อได้พบกับชายแก่คนดังกล่าว บักกี้จึงแนะนำว่าชายคนนี้มีชื่อว่าอิสยา เมื่ออิสยาเห็นหน้าบักกี้ เขาจึงบอกว่าเขาถูกทิ้งไว้หลังแนวข้าศึกเพื่อจัดการกับบักกี้ แต่เขาทำไม่สำเร็จจนถูกขังคุกไปเวลา 30 ปี เขาและพวกถูกทดลองต่างๆนานา อยู่ดีๆ อิสยาคว้ากล่องเหล็กและขว้าง จนกล่องเหล็กติดกับผนัง ทั้งสองจึงรู้ว่าอิสยาโมโหมาก จึงรีบออกมา แซมจึงถามว่าเรื่องนี้สตีฟไม่รู้เหรอ ว่ามีคนแบบเขาอีกที่ถูกขังไว้ บักกี้จึงบอกว่าเขาพยายามจะบอกแล้ว แต่ไม่มีโอกาส ทันใดนั้นตำรวจมาจับตัวบักกี้ เพราะบักกี้ไม่ได้เข้ารับการบำบัดตามที่กำหนด เขาจึงถูกส่งตัวไปยังสถานีตำรวจ ที่สถานีตำรวจ แซมได้พบกับหมอเลเนอร์ ซึ่งเป็นแพทย์ที่บำบัดบักกี้ วอลเกอร์เข้าไปในสถานีตำรวจเช่นกัน และรู้จักกับหมอเลเนอร์ เขาบอกว่าถ้าคุยกับแซมและบักกี้เสร็จแล้ว เขาขอคุยกับทั้งสองต่อ แล้วก็ออกไป แซมและบักกี้ถูกหมอเลเนอร์เรียกเข้าพบ เธอได้ถามว่ามีอะไรที่ทั้งสองไม่พอใจไหม ทั้งสองนั่งหันหน้าเข้าหากัน บักกี้บอกว่าเขาไม่พอใจที่แซมมอบโล่กัปตันอเมริกาให้กับทางการ แซมตอบว่าเขามีเหตุผลที่ต้องมอบให้ และเขาไม่สามารถเป็นได้ เขายังพูดต่อว่าเรามีปัญหาอีกมากมายที่ต้องจัดการ และเมื่อทั้งสองเข้าใจกันแล้ว จึงออกจากห้องไป ทั้งสองเดินออกมาพบกับวอลเกอร์และเลมา ยืนรออยู่ วอลเกอร์ชวนทั้งสองมาร่วมทีม แต่แซมตอบว่าพวกเขามีความยืดหยุ่นมากกว่า ไม่สนใจร่วมทีมหรอก วอลเกอร์จึงบอกทิ้งท้ายว่า อย่ามาขัดขวางการทำงานแล้วกัน หลังจากนั้นแซมและบักกี้จึงไปพบกับเซโม ทางด้านผู้ก่อการร้าย ขณะที่กำลังขนของขึ้นเครื่องบิน มีสายมาบอกพวกเขาว่า มีคนกำลังมาจับพวกเขา ทำให้มีหนึ่งในผู้ก่อการร้ายสละชีวิตตนเอง เพื่อให้ทั้งหมดหนีไปได้ จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 2สำหรับความรู้สึกหลังรับชม ในเรื่องสนุกดีครับ ฉากแอคชั่นทำได้สมกับเป็นมาเวลจริงๆ และเนื้อเรื่องยังเพิ่งเริ่ม อาจจะงงบ้าง ต้องรอดูกันต่อไปครับ ใครแฟนหนังมาเวลแนะนำครับ เพราะซีรีส์เรื่องนี้อาจจะไปเชื่อมต่อกับหนังของมาเวลก็ได้ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ